เอ้า ไทยโคกสว่าง หัวเขาสินั่น
เอาที่โค้งมาเลย
ใส่หมูนะสองโต ปล่อยไปพุ่น มันมีคนดีเลยนี่เยคอน นี่ลุงยักษ์นี่ลุงหมีอบตตอมสมี
ไอ้ที่ไปเนาะ
หมูสองโตเนาะ
เฮ็ดหมูนะไปเฮ็ดหมูนะ ไปเฮ็ดหมูเพื่อไปกิน อันนี้ส่วนไปเฮ็ดเด้อนี่บ่ได้ส่วนไปกิน
เขาไปกินไปเฮ็ด
กินก็กินกิน
แม่ครัวกับแม่ครัวกันสี่คน
ไปคือว่าจ้างเราไม่ควร
กระจ้างสี่คนละหมูมันหลายเข้าใจว่ากระซอยกันเฮ็ดนี่แหละ
ตามจริงมันต้องรับผิดชอบเลยไม่ควรจะ
เขาก็ซอยอยู่นั่นแหละแต่เจ้าภาพก็ซอยเขาเนี่ย
อืม
พอกันนะ
โอ้ยสับเปลือคนหลายเว้ย
งานไม่กี่ทีมันเลยเขากิน
แม่หมูน้อยๆนี่
แม่ห่อ มีแต่ปนกับปน
อันนี้แม่หมูหมูออกหลายเนาะ
อันนี้อันนี้เบิดหมูเบิดหมูจักโตเจ้า
หกตัว
หกโต
ก็ไปเจ็ดหมื่นหมูหกโตคิดเอาสนั่นล่ะ
เออ
ว่าเป็นเจ็ดมือได้คอยเอาร่วมเบิ่งมันทั้งหมด มันทั้งหมด ทั้งหมด แปดขึ้นบ่
อืม
มันเหลือสุ่มหมูอีกเต็มตู้
อืม
บ่เหลือทุกตอน
เหล้าเบียร์เพียบ เอียง
เปิดที่จะคิดตม
เจ้าไปดำหน้ามาดิ
นี่อย่าเสียงดังนี่
ก็เขา
โอ้ย คือโสกันปานตลาดนัดเถอะ อ้าว ห้องจะอะไรนะห้องโอ้โอ้โอ้
ปากดี
อืม
นั่นนั่นไหม ดีเราไม่มีความหมายแบบว่า
เออ
ลงโทษมาก
อืม
เป็นอ่อนบัว คิดว่าคิดว่าเขาจะตาย
เออ
ปากดีที่หนากล้องปากดี
ปากดี
อืม
ไปซื้ออาหารหมามา
ถ้าว่าถ้าที่ไปกินอาหารมาเนี่ย เขาว่าอย่างนี้ต่างคนต่างอยู่ถือ
อ๋อเขาบอกมานะโอ้
โลกโลกเด่นไฟ
โอ้
มันดุกดิกได้ตัวนี้
มันขยับได้เลย
โอ้
ได้หนึ่งได้อันนึงนะ
ฮะ
สามพัน
สามพัน
โอ้มันหมุนได้ มันคืออันอัน
ลูกบอล
นี่
เฉพาะแค่นั้นน่ะสามพันเนี่ย
อืมแต่ว่ารถเบิร์ดขั้น
ขี่ได้ยังนี่
สามร้อย
ขี่ได้ไป นี่บ่เอานี่บ่ไปเข้าศูนย์ โอ้ติ
อู้มือนี้มือนี้แห้งอาถรรพ์แห้งอ่ะ
ไปถ่ายรูป
เนี่ย
ฮะอาถรรพ์
อาทันจังไง
ฮะ
เหมือนวันที่
เอา ลูกไผ่เราเผาเร็วไงมันสิกลับบ้าน
อืม
รถมอเตอร์ไซค์สตาร์ทได้ก็บ่ติด
อืม
ได้ก็บ่ติด
ลงมาเที่ยงก่อนเนาะ
ไม่นี่ไปบอกเล่าไหม ไปบอกว่าสิกลับบ้านสิไปสอนก็บ่ได้มีเปิดกุญแจครับติดตึมเลย เฮ็ดจะได้ก็บ่ติด
ที่แรกว่าได้เปิดกุญแจวันนี้ได้เปิดกุญแจแล้ว
อืม ลุงเราก็เสด็จไปแล้วเนาะ ไปเบิดหมู่เลยไปเบิดอูเลยเมื่อคืนนี่ เพิ่นว่าคนมาขอเล็กอยู่หลังหลังหลังรถเกี่ยวเพิ่น
จะมาไปหาเด้
อืม เพิ่นบ่ได้ไปอำลาลูกพี่เพิ่น
หุยเขาไปกินของบ้านคือหมู่บ้านนี่
นั่นแหละ
ไม่ได้บอก
เดี๋ยวเราจะนำไปส่ง
เดี๋ยวเพิ่นก็นำไปส่ง
นี่เฮงแต่นอนคนเดียว
บอไม่ต้องไปส่งบ้านน้ำมูหลายคน
บอกเพื่อนเนาะไปบ่ค่อยเครียดเรื่องมึง
นี่เฮงแต่นอนคนเดียวนะมื้อนี้
ก็ไปส่งบ้านดิ
มันคนเดียวเนี่ย
ก็ไปบ้านไปผู้เดียวเนาะ
เดี๋ยว
มื่อนี้เนาะแซ่บ
น้องคนเดียวยังไงวันนี้ให้เกี่ยวคุณน้องเก็บอยู่
ระมัดระวังเด้อไม่ห่างเด้อ
อุยยา
เอาไปเอามาสร้างเยาสิเป็นพ่อหมายเด้อ
บ่หมายแล้วเขามีคนเทพอยู่ไหม
พ่อใหม่แล้วเนาะเมียตายแล้ว
เนี่ยตายเลยคนเทพก็มี
เป็นยังไงเมียเก่าตายเขาเป็นพ่อใหม่
เออก็หมายก่อนแล้วเนาะ
เมียถึงพี่หลอกตาย
ยายาจะบอกของดูดีเด้อ ถ้าไม่มีมือที่สามอ่ะไม่ไปเป็นหรอก
ไม่เอาไม่เอาพี่
เอาอย่างนี้
ผู้ใดมันสิมีสามมือเจ้าก็เว้าคือเนาะ
ตอนมาน้ำตาจะไหล
ทำไมไม่มีใครมาซื้อเราแบบนี้บ้าง
หืม
อะไรวะแต่มองไหนเนาะสื่อกิน
เขา เขาให้ยูกาแฟถ้วยส้มถ้วยแค่นั้น
เขาก็สิซื้ออยู่ไปคั่นสมติเนาะ
คันเลย
เราอยากเป็นใบยะนางจังเลย
เออ
เราอยากถึงหยอง
แสดงว่าสับเปลือบ่ยองนี่นี่โอ้ย
หนองยังไงคะ
ไป ไปเบิ่งแคปชั่นเขาในเฟซก่อน
อืม
เออ
เด็ดแหละ
อืม หัวหึงเนาะมันนี้
บ้านหนูต้นไม้ตายหมด
คนเจ็บ
บ้าน
มันหิว
ตั้งแต่อายุคู่นี้ครับ
จะพาได้จับสบาย
นี่เหลือครูเจ้าแหละครูเจ้าว่าท่าน
อันนี้บ่โดน
เอออีกบ่โดน
โทรมาหาดูจะไป
ครูเจ้าว่าท่านมีปากเสียง
คุณฟอดใส่เลยฟอด
สีขาวให้พ่อม
อืมฟอดใส่เลย
อ
อย่างมันจ้างรถแห่จ้างรถแห่มาเต้นน้ำเนเด้อ
ื ม
ห่วย
จ้างบอรถแห่
ฟอดใส่ความสุข
จอไว้ก็เลย
อืม
จอแทนก็เลย
อืม
นี่หายก็ฟอนน้ำ หาย
ยังไม่ใส่ราคาเขาไม่ได้ดอก
เออ
มา ได้บ่
เออถ้าเมียมึงปากมึงเสียที่ไหนถ้าเมียมึงปาก ไม่เอาขายด้วย
เอาไอ้นี้
ในก่อน
ก่อนเลย
ฟอดเลย
ไม่มีใครว่าเป็นหน้าที่บ่
ไปที่พ่ออ้อมเสาเสาอะไรเลย
เอาเมียตายที่ไหนก็อยากเมียตายอยู่เลยล่ะเอออยาก
เอาไป
เออ
เมียตายอยู่เลยล่ะมื่อนั้นน่ะ
ขอถาดใหญ่
ไม่อยากลุงก็ถ้าเห็นประกันให้
โอ้ญาติบ่ได้ประกันโอ้ตาย
เปล่าไปเห็นไหมหมด
ไม่ใช่คนใด
ๆเอาไงแบบใส่ผักหลายๆอ่ะ
เสียใจไปเลย อย่างน้อยเราก็มีมะม่วงกิน
อุ้ยผักมันเต็ม
มันกินเต็ม
กินก็มีเหรอ
อืมกาเวอร์ก็ค่ะ
จะกันลูกไป
อุ้ยอยากได้โทรศัพท์ใหม่
ไอ้ดมยำให้เนี่ยยำให้เจจ้าเนี่ยกัดบ่ได้
ตำแม่พวกตำ
นี่จะถามแบบนี้หากกลมหายเลยบางงาน
เอามาแบบนั้นก็ได้
นี่
แล้วนัดจีจะฟ้องแฝด
อ่ะให้ยืมถ่าย
เอาไปก่อน
เลิศมาก
จะทุบกันอย่างเลย
ไปจองไว้แล้วยังไม่ทันได้
ยากมากน้อยๆกับตัดเลย
ไอโฟนสิบห้าเลย
โอ้ยซื้อน้ำมันบ่ทันดอก
น้อยไปพัก
ป้า
ใส่ว่าท่านเก่าอยู่มันอันใหม่มันออกเหรอ
อันโอปโปเด้อ ปีเดียวซี่รุ่นเนาะออกไหม
มันคืออัน
ไอ้ซื้อคำท่าน
รุ่นใหม่มันออกมามันคือนี่ว่ะ มันกักสเปกไหม
รุ่นใหม่
อืม
ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นกันเลย ตลาดเขาของมีเลยส่วนมากจะมีแต่ฝรั่ง
เตรียมตัวทายแล้วเอาปลาออก
ฝรั่งไงบ่
น้ำเงินก็ถือ
ฝรั่งไงบ่
ที่เหลี่ยมที่เลย
ยังว่าเด็กอยู่
โอ้ยตู้นี้มันก็ได้เป็นหมื่นเดียว
เอ้คนที่ซื้อรถเกี่ยวเข้าไปโอ้ซื้อรถไถเข้าไปว่าผมตัดขายในมือเก่า
เบิ้ลขั้นนะ
บอเฉพาะตู้
ถ้าพูดเร็ว
อืม
ถ้าว่าเล็กลูกว่ะ ลูกเอาว่าเล็กลูกเหลือสิบสองบาท แต่สิบเจ็ดบาท
เล็กใหม่มันลงบ่วะนี่
ไหนจะทานวัน
เมียบอก
เขาบอกอะไรเลยนะ
ลงมันกับคุ้มว่าจะได้มื่นหามันกับคุ้มอ่ะ
โทษสารโทษ
ที่ไหน
ขอบคุณค่ะ
ตู้อยู่ไหนไปทำอะไร
บ่มีเงินหรอ
เจ้าสิเอามาเฮ็ดหยัง เอามาเฮ็ด เฮ็ดเทเลอร์ขึ้นรถไถฟอร์ด
บอไปแต่คนกี่อย่างอย่างนี้เลย
อืม
เอามันดีเลยมันมีเหล็กมีอย่างเนาะรถไอ้ดมขั้นขาวมันก็มีเหล็กขั้นขาว
คันดำนะ
ที่ถ้วยเก่าใช่ไหม
เออขั้นดำ
กูไปต่อภาษีเบิดปีละสามพันกว่าตำรวจจับปีหนึ่งเบิดบ่พอสองร้อย
อืม
ต่อภาษีมันก็จับที่โตมันก็ห้าหัวที่โต
บ่ต่อแมงเลยดิ
อืมมาต่อเลย
เยี่ยมมากเอาไปเลย
ไปทอดไข่หน่อย
ตามมาก
ว่าไง
เอาพอกันยิบนะครับ